สวัสดีครับวันนี้ในเกม Heartopia วันนี้เราก็จะมา guide แนวทางการหาเงินนะสำหรับใครที่เพิ่งเริ่มเล่นหรือกำลังต้องการฟาร์มเงินเยอะๆนะก็วันนี้ผมจะมาแนะนำแล้วกันนะเป็นฉบับของผมเองสำหรับการฟาร์มเงินเพื่อเอาไปซื้อเฟอร์นิเจอร์หรือของตกแต่งต่างๆหรือชุดเสื้อผ้าอะไรต่างๆที่ต้องใช้เงินในส่วนของตรงนี้เดี๋ยววันนี้เราก็จะมา guide แนวทางการหาเงินกันนะไม่ว่าจะเป็นเก็บของอะไรไปขายเพื่อให้ได้เงินเยอะหรือว่าระบบไหนที่ช่วยเพิ่มให้เงินเยอะบ้างในส่วนของเกม Heartopia นะเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาแนะนำกันในส่วนของการหาเงินกันนะตรงนี้ผมก็มี120,000นะตรงนี้ก็พยายามแบบเก็บของไปขายทำนู่นทำนี่นะเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาสอนกันให้แบบให้ได้เงินแบบหลักแสนอะไรอย่างเงี้ยนะก็บอกเลยว่ามันก็ต้องอยู่ที่ความขยันด้วยในส่วนของเกม Heartopia นะก็บอกเลยเดี๋ยวผมจะมาแนะนำกันว่าทำยังไงให้แบบได้เงินเยอะบ้างมีอะไรที่ได้เงินเยอะบ้างดีกว่านะไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรที่ทำให้เงินเราบูสต์ได้บ้างในส่วนของตรงนี้นะ ก่อนที่เราจะไปรับชมเนื้อหาต่อไปผมก็มีร้านเติมเกมมานำเสนอและก็สินค้ามานำเสนอกันสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมถูกสะดวกปลอดภัยและก็บริการ 24 ชั่วโมงถูกกว่าเติมเองผมก็ขอแนะนำ Pay to Win บอกเลยว่าร้านเติมเกม Pay to Win เนี่ยถูกสะดวกปลอดภัยบริการ 24 ชั่วโมงนะเร็วรวดเร็วทันใจแน่นอนบอกเลยว่าเหมาะสำหรับใครที่กำลังมองหาการเติมเกมออนไลน์ที่ถูกกว่าเติมเองผมก็แนะนำ Pay to Win เลยนะบอกเลยว่าสามารถสั่งซื้อสินค้าได้เองผ่านในเว็บบอกเลยว่าบริการ 24 ชั่วโมงสะดวกปลอดภัยรวดเร็วต้องที่ Pay to Win สำหรับใครที่กำลังมองหาฟิล์มมือถือผมก็ขอแนะนำฟิล์มคุณภาพสูงจากพี่เปา iHAVECPU นั่นก็คือ iHAVEFiLM ฟิล์มกระจกคุณภาพแข็งแรงทนทานมากกว่าฟิล์มคือการป้องกันทาง iHAVEFiLM ยังมีการรับประกันและการประกันถึง 90 วันและมีวิธีติดตั้งสินค้าให้ฟิล์มกระจกคุณภาพสูงป้องกันแข็งแรงทนทานต้องที่ iHAVEFiLM มาลำดูการฟาร์มเงินอย่างแรกนะก็จะเป็นการเก็บเห็ดทัฟเฟิลนะเห็ดทัฟเฟิลสามารถหาได้จากตรงนี้เลยนะเกาะป่านะตรงนี้ก็มีเห็ดทัฟเฟิล drop นะทุกคนก็สามารถมาเก็บกันได้นะทำไมถึงเก็บเห็ดทัฟเฟิลผมบอกเลยว่าเห็ดทัฟเฟิลเนี่ยแพงมากในส่วนของทุกเห็ดบรรดาเห็ดเลยนะก็เป็นอีก ผลผลิตหนึ่งที่ค่อนข้างแพงนะส่วนเห็ดทัฟเฟิลนะสามารถมาเก็บได้เรื่อยๆเลยนะประมาณ 5-8 นาทีบอกเลยว่าสามารถเก็บได้ครั้งหนึ่งนะก็สามารถมาวนฟาร์มตรงนี้ได้นะบอกเลยว่าขายได้ก้อนละ 99 บาทเลยในส่วนของเห็ดทัฟเฟิลนะเนี่ยจุดเก็บก็จะตรงป่าเกาะนี่เลยไปเกาะป่าตรงนี้เลยนะส่วนของตรงนี้บอกเลยว่าจะเกิดประมาณแบบ 4-5 หลุมในส่วนของรอบหนึ่งนะก็จะสุ่มในเกาะนี่แหละนะตรงเกิดตรงข้างๆต้นไม้แหละทุกคนก็ลองไปขุดกันได้ส่วนของเห็ดทัฟเฟิลนะวนมาขุดกันได้แบบสักแบบ7 นาที 8 นาทีค่อยวนมาขุดอีกรอบหนึ่งอันนี้ก็เป็นอีกทางหนึ่งที่หาเงินได้เร็วมากส่วนของเห็ดทัฟเฟิลนะและเอาไปทำอาหารต่อยอดได้บอกเลยว่าแพงมากในส่วนของเห็ดทัฟเฟิลเนี่ยบอกเลยว่าขายแบบสดๆ pure ๆก็คือแพงมากนะบอกเลยว่าอันละ 99 นะบอกเลยว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่ฟาร์มเงินได้ค่อนข้างดีนะส่วนของเห็ดทัฟเฟิลตรงนี้ ต่อมาก็จะเป็นการทำอาหารไปขายนะ ก็ต้องบอกเลยว่าการทำอาหารเนี่ยได้เงินเยอะมากนะสำหรับแบบเนี่ยพวกแบบอาหารที่ระดับสูงอะไรเงี้ยบอกเลยว่าขายได้บางอันนี่อันละพันเลยนะบอกเลยว่าจานละพันเลยในส่วนของตรงนี้นะการทำอาหารบอกเลยว่าเป็นอีกอย่างหนึ่งที่แนะนำให้แบบทำแล้วก็ นำไปขายนะบอกเลยว่าได้เงินเยอะมากในส่วนตรงนี้นะแบบถ้าใครมีเพื่อนมาช่วยทำด้วยนะอาจจะเร็วขึ้นบอกเลยว่า ไวมากในส่วนของตรงนี้นะแนะนำให้แบบวางเตาแบบ 4-5 เตาแล้วก็ช่วยกันทำอะไรเงี้ยบอกเลยว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่สามารถฟาร์มเงินได้ดีมากส่วนการทำอาหารนะเพื่อนๆก็ลองไปทำอาหารดูได้ส่วนตรงนี้นะอย่างแรกๆอ่ะทุกคนอาจจะทำพวกแบบแยมไปขายอะไรเงี้ยแบบอาหารเวลแรกๆแยมไปขายพอแบบอัพเวล2มาก็จะปลดล็อกสูตรเรื่อยๆก็จะเป็นแบบพวกเห็ดเมนูเห็ดอะไรเงี้ยก็ทุกคนก็ลองทำตามมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยเก็บทรัพยากรแล้วก็มา craft แบบพวกอะไรพวกเนี้ยมาขายนะบอกเลยว่าได้เงินดีมากๆในส่วนของตรงนี้นะก็ลองไปดูกันได้ในส่วนของการทำอาหารไปขายนะบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งทางที่หาเงินได้ไวมากๆในส่วนของการทำอาหารนะสำหรับเกม Heartopia การหาเงินต่อมาก็แนะนำการตกปลาไปขายนะก็บอกเลยว่าแนะนำให้แบบเช่าเรือไปกับเพื่อน 2-3 คนอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบ 4-5 คนเป็นปาร์ตี้อะไรเงี้ยบอกเลยว่าแนะนำให้ไปตกกลางทะเลแล้วก็แบบเนี่ยโยนเหยื่อเข้าไปบอกเลยว่าช่วยกันตกปลาแล้วก็แบบเอาปลามาขายบอกเลยว่าได้เงินดีเหมือนกันนะในส่วนของตรงนี้นะแนะนำให้ไปเป็นปาร์ตี้เพราะว่าแบบช่วยกันแบบออกค่าเรือแบบเดินทางอะไรเงี้ยนะช่วยกันแบบออกค่าเช่าเรืออะไรเงี้ยเพราะว่ามาตกกลางทะเลเนี่ยปลาจะแบบดีกว่าแล้วได้แบบ EXP ของเลเวลสมุดตกปลาเยอะกว่านะแล้วก็บอกเลยว่ามีปลาแพงๆค่อนข้างเยอะในส่วนของกลางทะเลตรงนี้นะก็แนะนำให้มากับปาร์ตี้ในส่วนของตรงนี้นะเนี่ยช่วยกันแบบโยนเหยื่อโยนเบ็ดแล้วก็ช่วยกันแบบ โยนหางเงือกเนี่ยบอกเลยว่ามันจะล่อปลาแล้วก็โยนกันเป็นกลุ่มอะไรเงี้ยแล้วก็ช่วยกันตกบอกเลยว่าดีมากๆในส่วนของการฟาร์มปลานะตรงนี้ก็บอกเลยว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่หาเงินได้ดีมากนะผมก็แนะนำให้ไปเป็นปาร์ตี้นะเพราะว่ามันจะได้แบบช่วยค่าแบบออกแบบเช่าเรืออะไรเงี้ยแบบสมมติคนนี้ออกรอบนี้เราออกรอบนี้คนนี้ออกรอบนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าค่าเรือถ้าเราไปคนเดียวอะถ้าเราไปหลายๆรอบอะมันจะแพงขึ้นเรื่อยๆในส่วนของการเช่าเรือนะก็แนะนำให้เป็นปาร์ตี้แล้วแบบช่วยกันออกวนกันออกไปแบบ คนที่1คนที่2คนที่3อย่างเงี้ยจะดีกว่านะแล้วก็มันจะได้ไปได้หลายรอบนะบอกเลยมันจะคุ้มด้วยและจะได้ไข่อีเวนต์มาด้วยนะบอกเลยว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่ฟาร์มเงินได้ดีมากนะพอเราตกเสร็จแบบวนมา 3-4 เที่ยวเลยใช่ไหมเราก็เอาปลาทั้งหมดของเราไปขายที่ NPC นะบอกเลยว่าได้เงินเยอะมากนะรอบหนึ่งผมบอกเลยว่าได้ 2-3 หมื่นเลยนะในส่วนของตรงนี้นะทุกคนก็ลองไปทำตามกันดูได้นะแบบหาเพื่อนไปสัก 2-3 คนแล้วก็ไปแชร์ค่าเรือกันบอกเลยว่าได้ต่ำๆมากลับคืนมาแน่นอน 2-3 หมื่นนะตรงนี้ก็บอกเลยว่าเป็นอีกจุดหนึ่งในส่วนของการฟาร์มเงินของ Heartopia ที่ค่อนข้างดีนะทุกคนก็ลองไปตกปลากันได้นะบอกเลยว่าสนุกแล้วก็เพลินๆด้วยนะได้มิตรภาพด้วยส่วนของตรงนี้นะ ต่อมาวิธีหาเงินก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรมตู้กาชาอารมณ์สีชมพูนะ ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นตู้กาชาที่สุ่มให้เราได้เงินด้วยนะส่วนของตรงนี้นะ จะมีเงินให้เราได้ด้วยตรงนี้บอกเลยว่าได้เยอะมากในส่วนตรงนี้นะ ถ้าทุกคนทำ quest เห็นไหมรดน้ำพัฒนาคนอื่น รดน้ำให้นักพัฒนาคนอื่น1ครั้ง แล้วก็เสร็จสิ้นภารกิจผู้อาศัย5ครั้ง แล้วก็ใช้พลังงาน100หน่วยเนี่ยตรงเนี้ยทำทุกวันแล้วก็มาสุ่มเนี่ยบอกเลยว่ามีโอกาสได้เงินในส่วนของตู้กาชาด้วยนะ บอกเลยว่าได้เยอะด้วยนะในส่วนของตรงนี้นะ ได้เงิน 3,000 เลยนะ แล้วก็ได้แบบวัตถุนงวัตถุดิบพวกพงพวกผู้อีกตรงนี้ถ้าใครไม่ใช้ก็สามารถเอาไปขายนะ บอกเลยว่าขายแพงด้วยนะส่วนของผู้พวกนี้นะ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่สามารถฟาร์มเงินแบบให้เราได้นะ ตรงนี้ก็อย่าลืมมาทำภารกิจตรงนี้นะ โอเคก็จบไปแล้วในส่วนของการแนะนำการฟาร์มเงินหรือหาเงินนะ ก็เป็นฉบับของผมและก็สไตล์ของผมเองนะ ที่แบบลองไปฟาร์มนู่นฟาร์มนี่ลองทำดูต่างๆ ก็โอเคแบบนี้มัน work ก็มาแชร์หรือมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้หรือว่ามาแชร์ความรู้ต่อกันอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็บอกเลยว่า หรือบางคนอาจจะมีแบบสูตรที่แบบเร็วกว่าหาเงินไวกว่าก็มาแนะนำมาแชร์ความรู้กันได้ในส่วนใต้คอมเมนต์ตรงนี้นะก็ประมาณนี้ละกันใน2คลิปวิดีโอนี้นะ ก็บอกเลยว่าเกม Heartopia เนี่ยเล่นเพลินมากแล้วก็สนุกมากนะ บอกเลยระบบสร้างบ้านหรือแบบฟาร์มเพลินๆเลยในส่วนตรงนี้นะ ทุกคนก็ลองมาเล่นกันได้ แล้วก็มาเล่นกับผมได้ โอเค ก็ประมาณนี้ละกันใน2คลิปวิดีโอนี้นะ ถ้าคลิปวิดีโอนี้ผมมีคำพูดใดว่าจะได้ไม่สุภาพ หรือแบบแนะนำอะไรผิดไปก็ต้องขออภัยมาในที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย
朝目が覚めても飲めないコーヒー、おしゃれじゃなくても別にこれで。冷蔵庫開けて取り出すそうきびちゃん。いいね。やっぱいいね。